เช้านี้มาชง Matcha อุซุชะกับตัว Asagiri Matcha blend จากเมืองอุจิแบรนด์ Mori Tea House กันค่ะ โดยใช้อัตราส่วนผง Matcha 2 กรัม และน้ำกรอง 60 ซีซีนะคะ ที่อุณหภูมิเริ่ม 80 องศาค่ะ ตัวนี้ผงก็สีเขียวสดใสกลิ่นสดชื่น แต่ว่าไม่ได้มีกลิ่นโทนคั่วโทนถั่วอะไรนะ เดาว่าน่าจะเป็นโทนสาหร่ายย่าง สาหร่าย toast ไม่ toast ตีไป 1 นาทีโดยใช้แปรงวนช้าๆ เป็นรูปวงกลมสัก 20 วิ แล้วค่อยสะบัดขึ้นลงเร็วๆให้ต่อให้ครบ 1 นาที ฟองก็สีสวยเลยค่ะ ตีกับราคุดำแล้วก็แปรงชะเซนไม้ไผ่ขาว รสชาติจะบอกว่า creamy อูมามิซะยิ่งกว่าตัวทาเกะที่เคยเป็นตัวโปรดจากแบรนด์นี้เลยค่ะ แล้วก็มันจะมีแบบ feel คล้ายๆซุปผักโขม ซุปสาหร่ายเบาๆ ละมุนนุ่ม ลองขยับมาที่อุณหภูมิ 85 องศา ใช้อัตราส่วน 3:90 ค่ะ ยังคงเป็นน้ำกรองเหมือนเดิม มาดูกันซิว่าจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน โอ้ยอันนี้ทึ่งมากว่ารสชาติดีกว่าทาเกะซะอีก creamy ละมุนแต่พอมาเป็นผง Matcha 3 กรัมน้ำ 90 ปรากฏความ creamy เขา drop ลง แต่ความเป็นซุปสาหร่ายเขาเข้มข้นขึ้น มีความเขียวผักมากขึ้น แล้วเราว่าอัตราส่วนนี้รสชาติใกล้เคียงกับตัวอาซาฮิเลยค่ะ ตัวดังเลย